สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับจะพาน้องๆมาดูนาฬิกา แบบใหม่ล่าสุดครับของ CASIO เป็นสีใหม่ล่าสุดเลย รุ่นนี้ครับนี่เจ้า F-91WS นะครับจริงๆ นาฬิการุ่นนี้ต้องบอกเป็นนาฬิการุ่นคลาสสิกรุ่นวินเทจที่ออกมาตั้งนานแล้วนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับถ้าเป็นชื่อรุ่นของเขาเนี่ยคือ F91 เนี่ยถูกวางจำหน่ายตั้งแต่ประมาณปี 1991 แล้ว แล้วก็เป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่า ของ CASIO นะครับที่ขายดีมากๆนะครับขายดีมากๆเลยเพราะด้วยเหตุผลที่ว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยมีราคาที่ไม่แพง แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้เอารุ่นใหม่สีใหม่มาให้กับน้องๆทุกคนได้ชมว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูกัน ก่อนอื่นเลยอยากให้น้องๆทุกคนนะครับได้รู้จักชื่อรุ่นนาฬิการุ่นนี้ก่อน นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นว่านาฬิกา CASIO รหัสคือ F91WS-8 รหัสโมดูลเครื่องคือ 593 นะครับ อันนี้คือจะเป็นสีดำใสให้ดูนะครับ นี่สีดำใสสีใหม่ล่าสุดเลย เมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับจะเป็นสายยาง สีดำแบบดำดำทึบเลย แล้วก็แบบสายโลหะนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นสายใสสายสีใสๆละ ผมว่าสวยนะ พอเป็นสีใสๆแล้วมันดูแบบ ดูวินเทจดี ดูสวยงามดีนะครับ ดูเท่ดี เอาละคราวนี้มาดูอีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งที่ได้เลือกมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีนี้เลย สีชมพู สีชมพูก็ดูสวยงามน่ารักมากนี่ครับ สำหรับรหัสสีชมพูนะครับ จะเป็นรหัสชื่อรุ่นว่า F91WS-4DF รหัสโมดูลเครื่องคือ 593 นาฬิการุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยออกมาด้วยกันทั้งหมดนะครับ 4 สีได้แก่ สีฟ้าใส สีชมพูใส สีขาวใส แล้วก็สีดำใส วันนี้เอาสีดำใสนะครับ แล้วก็สีชมพูใสเนี่ยมาให้กับน้องๆได้ชมนะครับ นี่ คือตอนนี้ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบเฮ้ย มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันสวยมากแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ นี่ชัดละนี่ครับ ให้ดูความสวยงามของแต่ละเรือนอีกครั้งดีกว่า ขอสีดำใสก่อน นี่สีดำใสนะครับ น้องๆผู้ชายก็ใส่ได้ นี่ครับ คนทำงานก็ใส่ได้นะผมว่ามันเท่ดีแล้วมันก็สวยงามมากๆนะครับ นี่สวยมากเลย เป็นแนววินเทจนะครับ ชัดไหมนี่นะครับ วินเทจอ่ะสีชมพูใสมั่ง นี่ครับ เรียกได้ว่าใสจนเห็นนิ้วมืออีกด้านหนึ่งเลยนะครับ คิดว่าน้องๆผู้หญิงใส่คงจะน่ารักน่าดูเลยแหละสำหรับนาฬิการุ่นนี้ นี่ครับ อ๋อต้องบอกก่อนนะว่านาฬิการุ่นนี้เป็นระบบเป็นการกันน้ำนะครับ เป็นแบบ water resistant นะครับด้านหลังนี่ ก็คือสามารถใส่ตากฝนได้แล้วก็ล้างมือได้นะครับ คราวนี้มาดูคุณสมบัติกันบ้างว่าคุณสมบัติของนาฬิการุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติของนาฬิการุ่น F91 ที่เด็ดๆเลยนะคือมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 7 ปี และนอกจากนี้ครับนาฬิการุ่นนี้ F91 ยังสามารถที่จะจับเวลาแบบละเอียดได้1ต่อ100วินาที สามารถตั้งปลุกได้ มีสัญญาณแจ้งเตือนรายชั่วโมงได้นะครับ และมีไฟ LED ด้วย เดี๋ยวกดไฟให้ดูก่อนดีกว่า ไฟนะครับให้กดตรงนี้ กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ อีกเรือนหนึ่ง กดไฟดูนะ นี่ครับนี่คือไฟระบบไฟของเขานะครับแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากของ CASIO คือถ้าเรากด3ปุ่มนี้นะมันจะขึ้นแบบนี้ นี่ นะครับคือเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่านี่มันของแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับนี่ราคาในปัจจุบันเดี๋ยวขอกดได้ก่อนอ๋อไหนๆก็กดให้ดูละ ก็ขอกดในส่วนของฟังก์ชันก่อนแล้วกันนะครับนี่ alarm การตั้งปลุกนะครับ ST คือการจับเวลาอย่างที่บอกครับสามารถจับเวลาได้ละเอียด1ต่อ100วินาที แล้วก็อันนี้คือการตั้งเวลานะครับราคาในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับ F91WS จะอยู่ที่ประมาณ 900 จนถึง 1,200 บาทนี่คือราคากลางนะครับก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นของใหม่ในปี 2020 นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในปีนี้ยังไม่มีของปลอมแน่นอนแล้วก็มั่นใจได้ผมว่ามั่นใจได้นะครับซื้อแล้วสบายใจเพราะเรือนนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยขนาดมาดูขนาดกันบ้างขนาดนะครับถ้าวัดจากทางซ้ายไปทางขวาขนาดจะอยู่ที่ 35.2 มิลนะครับ 35.2 มิล ความหนาบ้างตัวนี้มันมีความ ทีเด็ดอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัวเรือนที่บางมากๆครับ ด้านข้างนี้นะครับจากบนลงล่างมีขนาดเพียงแค่ 8.5 มิลเท่านั้นนะครับนี่ 8.5 มิลเท่านั้นน้ำหนักต้องบอกว่าเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่มีน้ำหนักเบามากๆครับสำหรับ F91WS นาฬิการุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 21 กรัมเท่านั้นถือว่าเบาเบามากๆเลยเอาละครับสุดท้ายนี้ขอใส่ให้กับน้องๆทุกคนได้ชมว่าตอนที่ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับผมนะผมมองว่ารุ่นนี้มันเหมาะกับน้องๆมากกว่าผมก็อายุเยอะแล้วนะครับใส่อาจจะดูไม่สวยนิดนึงนะแต่ก็ยังได้อยู่ผมก็ยังได้อยู่นะครับในใจแวบแรกนะก็กลัวว่าเฮ้ยนาฬิกาแบบนี้คนอายุเยอะๆอย่างผมเนี่ยจะใส่สวยไหมนะครับแต่พอปรากฏทาบข้อมือแล้วเห็นไหมฮะ ผมว่ามันก็สวยดีนะ เห็นไหม เท่ดีเอ้ยมันก็ได้อยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็เอามาเป็น มาพรีวิวมารีวิวให้กับน้องๆได้ชมนะครับได้เห็นว่าตอนนี้ CASIO นะครับได้ออกรุ่นใหม่ๆเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ๆสวยๆก็จะเอามาพรีวิวให้อีกดังนั้นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับวันนี้ไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไปละครับสวัสดีครับ